สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เกาหลีที่ทันสมัยเหมาะกับช่วงเวลานี้ในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่อง The Devil's Deal หรือชื่อภาษาไทยว่าดีลนรกคนกินชาติ สาเหตุที่เหมาะกับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเราใกล้จะถึงเทศกาลเลือกตั้งกันแล้วในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ แต่หนังเกาหลีเรื่องนี้เข้าฉายในประเทศไทยไปเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาในประเทศไทย ยี่สิบหก มั้ง ยี่สิบหก เมษายนนะครับ ก็ฉายอย่างที่จำกัดโรงมากๆ พี่โอสงสัยเหลือเกินว่าทำไมหนังเรื่องนี้ทางสหมงคลฟิล์มผู้จัดจำหน่ายไม่โปรโมทให้ ให้คึกคักแล้วก็จัดโรงฉายให้กว้างขวางมากกว่านี้ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการเลือกตั้งโดยตรงนะครับ ตอนแรกพี่โอก็เข้าใจอย่างนี้แหละว่า เอ๊ะ ทำไมนะ เพราะหนังมีหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่อยู่ในกระแส คือ คือสถานการณ์บ้านเรากำลังจะมีการเลือกตั้ง หนังเรื่องนี้ก็น่าจะอยู่ในกระแส เพราะฉะนั้นก็น่าจะตี โฆษณาให้มันให้คึกคัก เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันซะหน่อย แต่ เมื่อไปดูในโรงภาพยนตร์แล้ว พี่โอตอนแรกก็ไม่ได้คิดถึงชื่อว่า Devil's Deal ดีนรกคนกินชาตินะครับ ไม่ได้คิดว่าก็คือมันจะคิดอยู่แล้วว่าหนังหนังการเมืองเนี่ยมันต้องมีฝ่ายดีฝ่ายร้าย ต้องมีแบบว่าพวกพระเอกไปเปิดโปงคนที่คอร์รัปชันคนที่ทำอะไรไม่ดี แล้วก็ตีแผ่เพื่อ เพื่อความสุขในที่สุดประชาชนก็อยู่ข้างความถูกต้อง ความถูกต้องก็อยู่ข้างประชาชน <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่เมื่อเข้าไปดูแล้ว พี่โอก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังสนุกใครที่อยากดูนะครับ บอกได้เลยว่าหนังสนุกแต่หาดูได้ยากมาก เพราะมีฉายอย่างจำกัดรอบจำกัดโรงเป็นอย่างยิ่งนะครับ และคาดว่าน่าจะอยู่เพียงแค่สัปดาห์เดียวก็อาจจะหลุดไปก็ได้นี่พอพี่โอไปดูปุ๊บพี่โอรีบมาทำคลิปแซงหน้าเรื่องอื่นที่คาดว่าจะอยู่สองสัปดาห์เลย เพราะว่าเรื่องนี้อาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ประเทศไทยในเวลานี้ โชคดีแล้วไม่โดนแบนนะ แปลกใจเหมือนกัน แต่เขาอาจจะแบบว่ามาเงียบๆ หรือว่าอาจจะผ่านกองเซ็นเซอร์ตั้งแต่ก่อนช่วงสถานการณ์เลือกตั้งก็ได้นะครับ ตอนนั้นทางกองเซ็นเซอร์เขาอาจจะเห็นว่าเป็นหนังสนุกสนุกธรรมดาธรรมดาเรื่องนึง แต่ถ้าเขาพิจารณาภาพยนตร์เรื่องนี้ในขณะนี้ เขาอาจจะไม่ให้ผ่านก็ได้ เพราะหนังเต็มไปด้วย ความเกลียดชังนักการเมืองครับ หนังเรื่องนี้พี่โอบอกก่อนรวมทั้งคลิปนี้ด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้เขาขึ้นต้นว่า เรื่องทั้งหมด ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะชื่อคนสถานที่สถานการณ์เมืองอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นทั้งสิ้นย้อนยุคกลับไปในสมัยปี สองพันห้าร้อย ก็ก็กลับไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแหละประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ พี่โอก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้ก็เหมือนกัน สิ่งใดๆต่างๆที่พูดถึงเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือพูดถึงคำว่านักการเมืองกระทำการใดๆก็แล้วแต่หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นไม่ได้เอามา โยงใยใดๆกับประเทศไทยเลยนะครับ ก็คือหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราดูแล้วเราต้องเชื่อว่าทั้งหมดในเรื่องเป็นการแต่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองโกงกินระดับประธานาธิบดีระดับรัฐมนตรีลงมาระดับหัวหน้าพรรคระดับผู้สมัครสสระดับหัวคะแนน ทั้งหมดเป็นไปด้วยเรื่องจริงมันต้องเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีการโกงไม่มี เรื่องราวฉ้อฉลใดๆนะครับแต่ในเรื่องนี้ทุกอย่างที่ไม่ดีมีครบหมด มีเอาพี่โอว่าเรื่องย่อเล็กๆน้อยๆก็ได้ขอสปอยเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับบางทีอาจจะสปอยเยอะหน่อยถ้าใครไม่อยากดูก็ปิดไปแต่ว่าหนังเรื่องนี้หาดูยากก็ดูไปเถอะไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปดูเองพี่โออยากจะให้ไปดูนะครับรับรองว่าสนุกจริงๆใน ไอ เอ็ม ดี บี ให้คะแนนน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าไปขัดผลประโยชน์หรือว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าบ้านเมืองของเกาหลีนะเขาถือว่าเขาเจริญแล้วเขาเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นในหนังนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ดังนั้นเขาก็อาจจะให้คะแนนลดลงให้คะแนนน้อยไปให้แค่ หกจุดสาม เต็มสิบโดยเฉลี่ยเพราะว่าเป็นหนังที่แต่งขึ้นมามั่วๆนะครับ <laughs> แต่พี่โอดูแล้วรู้สึกถูกใจปกติดูหนังการเมืองแล้วมันเครียดมันกดดันตลอดเลยนะเรื่องนี้ดูแล้วชอบสนุกบางทีมันก็บอกว่าตลกผ่อนคลายสนุกสนานถึงจะมีฉากที่โหดร้ายทารุณบ้างแต่บางทีเราก็รู้สึกสะใจรู้สึกว่าพอใจกับ ชีวิตของตัวละครที่มันเป็นไปทางนั้นมันเป็นไปทางนี้ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะโดนลูกหลงบางคนอาจจะเป็นแพะบางคนอาจจะเป็น เหยื่อ แต่มันก็เป็นไปเพื่อให้เรื่องมันสนุกขึ้นนะครับพี่โอดูแล้วชอบมากเป็นหนังการเมืองเรื่องแรกของเกาหลีหรือของไทยของเอเชียของ ของโลกเลยมั้งที่พี่โอดูแล้วไม่เครียดเลยนะครับดูแล้วเมื่อดูหนังแก๊งสเตอร์มากกว่าหนังการเมืองเหมือนหนังอาชญากรรมมากกว่าก็พี่โอให้เรื่องนี้ไปแปดคะแนน ที่จริงเรื่องนี้ใน ไอ เอ็ม ดี บี เขาจัดให้เป็น เอ่อหนังอาชญากรรมหนังดราม่าหนังชีวิตระทึกขวัญนะครับแต่ที่จริงมันก็ไม่มีประเภทการเมืองอยู่แล้วนะ ก็การเมืองก็อยู่อยู่ใน อยู่ใน subset ของอันนี้แหละของอาชญากรรมระทึกขวัญดราม่านี่แหละ แต่เรื่องนี้มันเหมือนจะมี comedy เล็กๆน้อยๆมีตลกมาค่อนข้างผ่อนคลายตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกที่พระเอกซ้อมพูดหน้ากระจกซ้อมพูดหาเสียงแล้ว อ่ะมาพูดถึงเรื่องย่อเล็กน้อยพระเอกเป็นตัวแทนนักการเมืองที่ โดนเขี่ยออกนะครับ ตอนแรกเขามีชื่อว่าจะได้รับการให้สมัครให้เลือกตั้งเป็นตัวแทนของเอ่อเขตหนึ่งในปูซานในเกาหลี แต่เขาทางพรรคเห็นว่าอุดมการณ์ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แล้ว ทางนี้ไปปลุกปั่นประชาชนอะไรไม่รู้ แล้วมันไม่ตรงกับนโยบายหาเสียงของพรรค ดังนั้นก็เลยเปลี่ยนตัว พอเปลี่ยนตัวปุ๊บก็โกรธ โกรธขึ้นมาก็มาสมัครในนามพรรคอิสระ พอสมัครอิสระไม่มีกองทุนสนับสนุนก็ไปหาพวกอันธพาลพวกผู้มีอิทธิพลอะไรพวกนี้ แล้วพวกนี้ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะอย่างเช่นซื้อเสียงเอ่อทางนี้ซื้อเสียงนะ ทางนี้เปลี่ยนบัตรลงคะแนน ทางนี้แบบ เออเก็บหัวคะแนน ทางนี้แบบโอ้โหซื้อกกต มันแบบเป็นหนังที่ฟอนเฟะเละเทะที่สุดในวงการการเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องสมมุติไม่มีจริงไม่เคยเกิดขึ้นทั้งในเกาหลีหรือในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยก็ไม่มีทุกอย่างเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมมาตลอด ตลอดเท่าเท่าที่เรามีรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะฉะนั้นดูหนังเรื่องนี้ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าไปเชื่อใดๆ เพราะไม่มีความเป็นจริงใดๆ ดูเอาสนุกอย่างเดียวนะครับ มีการอุ้มฆ่าหัวคะแนน อุ้มฆ่านักข่าว มีนักข่าวที่รู้สึกอยากจะจับผิดสส อยากจะป้อนคำถามที่จะให้สส จวนตัวตั้งตัวเป็นปรปักษ์ทำหน้าอะไรนะทำหน้ามองบนแบบ อันนี้เราเราอาจจะเคยเห็นข่าวบ้างซึ่งซึ่งก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ไม่ดีในวงการการเมืองนั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนกับหนังเรื่องนี้ กับพี่โอก็เลย <laughs> ชอบหนังเรื่องนี้มากๆ อยากให้ดูมากๆ และอยากให้ฉายครบทุกโรงมากๆครับ พี่โอเองให้เรื่องนี้ไปแปดเต็มสิบ สูงกว่าค่าเฉลี่ย แต่ว่าประชาชนเกาหลีเขาก็อย่างที่บอกว่านอกจากจะไม่ค่อยชอบให้คะแนนน้อยแล้ว รายได้เรื่องนี้ก็ยังไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่ด้วยนะครับทำไปได้เพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง และก็คือเป็นหน้าที่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายของหนังเกาหลีในช่วงนี้ในประเทศเกาหลีเองอะไรอะไรที่ออกมาในช่วงนี้ไม่ว่าจะเอ่ออาจุมม่าเรื่องที่แล้วอะไรนะเธอโซเมทใช่ไหมเธอเขารักฉันเรื่องนี้ฉายในช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยแพ้ให้กับ The First Slam Dunk กับ อะไรนะซูซูเมะอ่ะโปสเตอร์หายไปละหลุดมันหล่นนะครับซูซูเมะ สองเรื่องนี้จากญี่ปุ่นทำรายได้ที่เกาหลีไปเกินกว่า สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐต่อเรื่องนะครับและครองอันดับหนึ่งต่อเนื่องยาวนานประมาณ เจ็ดแปด สัปดาห์หรือมากกว่านั้น คือเท่าที่รู้เนี่ยซูซูเมะก็ครองอันดับหนึ่ง สี่ สัปดาห์แล้ว และ The First Slam Dunk ทำรายได้มากกว่ามันจะกี่สัปดาห์ตอนนั้นพี่โอไม่ได้อ่านข่าวเพิ่งมาอ่านสรุปข่าวเอาทีหลัง แต่หนังเกาหลีเองแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องทำรายได้สองล้านสามล้านสี่ล้านรวมถึงเรื่องนี้ได้ห้าล้านด้วยก็ยังไงก็ไปดูหนังดีๆนะครับสำหรับท่านที่ชอบหนังเกาหลีพี่โอก็ขอแนะนำเรื่องนี้ครับกำกับภาพยนตร์โดยวอนแทลีพี่โอไม่แน่ใจว่าอ่านผิดหรือเปล่าจากเรื่อง The Gangster The Cop The Crime อะไรประมาณนี้คือเป็นหนังที่ดีที่ดังเรื่องหนึ่งแต่ว่าพี่โอไม่ได้ดูตัวคือปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูหนังเกาหลีเท่าไหร่นะครับนักแสดง ดีมากคนที่แสดงเป็นสสโชจินวุงอืมคุณผู้ชมอาจจะรู้จักแล้วก็คนที่เป็นนักเลงเป็นผู้มีอิทธิพลวูยูยอร์คิมนะครับโอ้โห เก่งมากๆและคนที่บทบาทลืมไม่ได้คือคนนี้เหมาะที่สุดที่จะเป็นประมาณพวกหัวหน้าพรรคหรือผู้บริหารพรรคผู้บริหารภาคปูซานอะไรประมาณนี้เขาคือลีซังมินใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิดนะ ใช่ครับ ลีซังมินคนนี้พี่โอยกว่ายอดเยี่ยมมากและหนังเข้าชิงรางวัลอะไรไม่รู้ของเกาหลีด้วยในรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับก็ไปดูให้ได้ถ้ามีเวลานะครับถ้าไม่มีเวลาก็ต้องหาดูในช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆต่อไปแต่เป็นหนังแนะนำ และเป็นหนังที่พี่โอชอบเกือบที่สุดของสัปดาห์นี้เลยครับ ชื่อเรื่องภาษาไทยว่าดีลนรกคนกินชาติก็ไปดูว่าดีลคือสิ่งที่เขาตกลงกันเนี่ยใครตกลงกับใครว่าอะไรบ้างและเกิดผลอย่างไรและเกิดผลกับคนคนรอบข้างเกิดผลกับประเทศชาติอย่างไร ใครดีใครร้ายเราไม่บอกใครพระเอกใครผู้ร้ายไม่บอกนะครับไปดูในโรงเอาสนุกสนุกขำๆอย่าเชื่อเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องแต่งล้วนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ